รู้จักเก๋ รุ่งนภา อดีตนักแสดงสาวสวยที่หลายคนอยากรู้จัก ต้องบอกว่าเป็นสาวสวยที่ใครหลายคนสนใจอยู่ณเวลานี้ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเธอคนนี้ให้มากขึ้น เก๋ รุ่งนภา เธอเป็นอดีตนักแสดงและพิธีกรสาวที่มีรอยยิ้มสวยๆ ที่ตราตรึงใจใครหลายคน เก๋ รุ่งนภาเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันเธอมีอายุ สี่สิบ ปี สำหรับทางด้านการศึกษา เธอจบปริญญาตรี คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาการละคร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สำหรับจุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิง เธอเริ่มเข้าสู่วงการจากการประกวด Dutchy Boy and Girl ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และได้มีผลงานการแสดงตามมา โดยสาวเก๋ได้ฝากผลงานละครไว้มากมายหลายเรื่องด้วยกัน อาทิ วังวารี เหยี่ยวสาวมือใหม่ รักล้นซอย เล่ร้าย อุบายรัก คู่กัดหัวใจฟัดเหวี่ยง กรงเพชร ตกกระไดหัวใจพลอยโจร รักเล่เพทุบาย และหัวใจลัดฟ้า เป็นต้น ปัจจุบันเก๋ รุ่งนภาได้ผันตัวมาทำ Private and Group Yoga Instructor เอ็ม ซี Life Consultant พี อาร์ and เอ็ม เค ที Expert เป็นต้น